ที่นี่บีดี บีรีสอร์ทเนาะ บีดีหรือ เมื่อกี้ไม่ได้อัดเสือกเป็นภาพถ่ายไม่ได้ดู เวนเอ้ย โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สกลนะฮะ เมื่อกี้พี่ต่อคุณจิ๊บเนี่ยร้าน โอเพ่น นะฮะตอนนี้อาจารย์อยู่สกล ถนนเส้นนี้บีดีรีสอร์ทฮะ โอเคเส้นบานพังโคนบานอน นะพี่จอยพี่ต่อหลุดไปแล้วคุณจิ๊บช่วยประมาณ15 นาทีนะฮะ ตอนนี้ ที่เนี่ยที่เดียวจบ นะฮะ จะหลุดออกจากสังขารทันทีเลยสังขารวิญญาณนามรูปเวทนานะฮะ ตอนนี้เราตามเก็บลูกศิษย์ให้เกลี้ยงหมดฮะพี่ต่อก็2 ปี 2 ปีนิดๆอ่ะสุดท้ายก็จบฮะ เห็นไหมไอ้พวกจิตว่างเนี่ย ไม่จบหรอกผมจะบอกไปเชื่อเอาเองว่าตรงนั้นเป็นที่สุดแห่งธรรมเดี๋ยวไปใช้ชีวิตจะมีเราออกมาคอยดู อันนี้ผม พูดเรื่องจริงเลย ว่าคุณจะรู้เอง เห็นจิตว่างแล้วจบแล้วโดนหลอกหมดแล้ว โดนมโนหลอก มันไม่ใช่ เหมือนคุณเห็นต้นไม้อ่ะมีคนชี้ว่าเนี่ยต้นไม้คือที่สุดแห่งธรรมจบแล้ว ต้นไม้กับคำว่าจิตว่างเนี่ยอันเดียวกัน แล้วก็เชื่อไปเอง จริงๆแล้ว นั่นแหละคุณหลงอยู่คุณยังไม่เห็นหรอกคุณยังติดหลงในสัญญาอยู่ เดี๋ยวเวลากระทบมามันจะมีเราผมมารถ2 คันนะรีสอร์ทโอเคมากเลยพี่ต่อหา ห้องละคืนละ500มั้งมีใหญ่ สวย นะฮะ แล้วก็ผมมารถ2 คันนะรถผม รีโวยกสูง4 ประตูฮะ มาแล้วก็เบียร์ลอฟคันหนึ่งคุณจิ๊บขับ นะฮะ ตอนนี้ ใครอยากจบอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะ นั่นแหละฮะต้องมาหาอาจารย์วิทย์เท่านั้น มาเปิดดวงปัญญาแล้วเธอจะจบสั้นลง เธอจะเป็นปัญญาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่จิตว่างนะฮะ จิตว่างนั้นยังไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ถึงที่สุดนะแต่มันจะไปหลงทำอีกฝั่งหนึ่ง มันไม่ใช่จิตว่าง คุณหลงอยู่ คุณยังทำลายกระบวนการเป็นตัวตนไม่ได้หรอกมันหลงอยู่ ที่นี่ที่เดียวฮะอาจารย์วิทย์เท่านั้นเอง ไอ้ธาตุรู้ก็ไม่ใช่นะฮะผมจะบอกมันรู้อยู่ไอ้ตรงนั้นมันมีตัวรู้อยู่ จิตว่างอ่ะมันไปเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นบีดีไหมน่ะนั่นแหละ บีดีคุณเห็นนิพพานแล้วนั่นน่ะบีดีลบออกเขียนคำว่านิพพานแทนเนี่ยคุณเห็นแล้วน่ะแล้วคุณเชื่อเหรอ ว่าคุณเห็นนิพพานคุณเห็นจิตว่าง คุณมีธาตุรู้ผู้รู้น่ะคุณหลงกันหมดแล้ว หลงในสัญญาสังขารวิญญาณด้วยกูจะบอก มันไม่มีธรรมะแบบนั้นมันเลยป้ายหมด วันนี้พี่ต่อหลุด นะฮะ ดีใจกับพี่ต่อนะฮะพี่ต่อแกไม่เคยหนีไปไหนเลย จะไปหลายรอบแล้ว แต่ก็โดนวิบาก จะดึงออกไปไง แต่สุดท้ายก็ ไม่ไปจนวันนี้คุณจิ๊บคุย15 นาทีปั้งเลยที่ร้านอาหาร นี่แหละฮะของจริงของแท้ นะฮะจบกิจจบสิ้นภพชาติหลุดพ้นเราจะรู้ได้ตัวเองพี่ต่อนี่ขนลุกเลยนะ พอหลุดออกจากตัวเนี้ยโอ้โหมันเห็นเลยว่าโอ้โหเราหลงเห็นมาตั้งนานแต่ไม่เข้าใจสักที แกไม่หลงไปจิตว่างไง ใครบ้างอย่างนั้นนะ ทางไหนวะเนี่ย เปิดยากจังเลยอาหารมาแล้วเหรอ ได้กินข้าว โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกัน